พี่ดุ๊กมานี่หาแม่ พี่ดุ๊กมานี่เร็ว พี่ดุ๊กมา น้องแกล้งใช่ไหมพี่ดุ๊กมานี่มา แกล้งพี่ <laughs> พี่ดุ๊กมาหาแม่แล้ว แกล้งพี่ไปไหนอะลูกอะคนสวยมานี่ มานี่ข้าวยังไม่เสร็จ ไปตามพี่ดุ๊กมาให้แม่ ไปตามพี่ดุ๊กมา ไปตามพี่ดุ๊กมาให้แม่เร็วไปตามพี่ดุ๊กมา นี่ไปตามพี่ดุ๊กมา ตามพี่ดุ๊กมาแล้ว นี่แน่ตามพี่ดุ๊กมาสิ เกเรอ้วน อืม คนสวยงับเล่นกับแม่ มาดิค่ะแม่ มานี่เร็วสิอ้าว อ้วนอ้วนอ้วน เออ อ้วน อ๋อ อ้าวคนสวยงับแม่ อ้าวหิวเหรอลูกหิวขนาดนั้นเลยเหรอ